เรามันยังขาดบางสิ่งบางอย่างเฮ้ยเรามันเหมือนขาดแคลนสิ่งนี้อยู่ตลอดเฮ้ยเราแม่งต้องวิ่งตามโหยหาสิ่งนี้อยู่ตลอดชีวิตของพวกเราทุกคนเนี่ยมันโหยหาสิ่งนี้กันมาโดยตลอดและสิ่งนี้มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นและสิ่งนี้มันก็ไม่ได้มาในรูปแบบที่เรานั้นตอบสนองได้รวดเร็วขนาดนั้น คุณเคยไหมครับที่บางทีเนี่ยโหยหาความสุขโหยหาอยากจะให้ตัวเองเนี่ยได้รับความสุขแบบนั้นโหยหาอยากจะให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขแบบนี้แต่สุดท้ายเมื่อเราไปสัมผัสความสุขนั้นจริงๆและส่วนใหญ่เนี่ยมันก็มาในรูปแบบที่มันสั้นเอามากๆไม่ว่าจะเป็นความสุขจากการที่เรานั้นคิดว่าเนี่ยมันคือความสุขแต่อันที่จริงแล้วเนี่ยมันก็คือความสุขแต่มันเป็นความสุขที่ไม่คุ้มเอาซะเลยและความสุขที่มันคุ้มมันเป็นแบบไหนเพราะว่าพวกเราทุกคนเนี่ยเราชอบสัมผัสทุกสิ่งทุกอย่างแบบรวดเร็วนะผมไม่ว่าจะเป็นความสุขความรู้สึกสบายใจความสำเร็จหรืออะไรก็ตามที่เรานั้นต้องการเราอยากจะได้มันมาครอบครองเร็วๆและสุดท้ายนะผมเมื่อเรานั้นเสพติดกับไอ้สิ่งพวกนี้ไปเรื่อยๆเราก็ไม่รู้เลยว่าอะไรมันคือสิ่งที่เราอยากได้จริงๆแล้วก็อะไรที่มันเป็นความสุขให้กับเราอย่างแท้จริงและผมคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาพูดถึงการคัดกรองความสุขที่มันเป็นความสุขที่คุณนั้นมีสิทธิ์เลือกนะผมว่าคุณนั้นอยากจะได้แบบไหนนะผมก็คือผมจะยกเป็น2แบบนะผมก็คือเป็นแบบแรกก็คือความสุขระยะสั้นอันนี้ก็คือผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้ผมว่าความสุขระยะสั้นส่วนใหญ่เนี่ยมันมาในรูปแบบยังไงแน่นอนนะครับว่าความสุขในระยะสั้นเนี่ยมันก็มาในรูปแบบที่มันแบบเป็นอะไรก็ตามนะผมที่เรานั้นสามารถตอบสนองต่อความสุขนั้นได้ทันทีไม่ว่าจะเป็นการปาร์ตี้สังสรรค์นะผมหรือแม้กระทั่งพาตัวเองไปนู่นไปนี่ไปนั่นหรือแบบทำอะไรก็ตามที่มันตอบสนองไม่ว่าจะเป็นกินอาหารที่แบบมีรสหวานหรือแม้กระทั่งกินชานมไข่มุกหรืออะไรก็ได้ครับที่มันเป็นการตอบสนองในเชิงอารมณ์ส่วนใหญ่เราก็อยากจะบอกว่าเนี่ยให้รางวัลตัวเองหน่อยเนี่ยมันคือความสุขเราเนี่ยมันคือความสบายใจของเราแต่พอเมื่อเราแบบเสพติดกับไอ้การตอบสนองความสุขระยะสั้นแบบนี้ไปเรื่อยๆสิ่งที่เราได้กลับมาก็คือระเบิดเวลาแน่นอนนะครับว่าตอนที่เราทำเนี่ยมันมีความสุขแต่ตอนที่เราไม่ได้ทำมันจะรู้สึกว่าโอ้โหเรามันยังขาดบางสิ่งบางอย่างเฮ้ยเรามันเหมือนขาดแคลนสิ่งนี้อยู่ตลอดเฮ้ยเราแม่งต้องวิ่งตามโหยหาสิ่งนี้อยู่ตลอดแล้วมันกลายเป็นระเบิดเวลาที่มันอยู่ในตัวเราไปแล้วแน่นอนว่ามันก็คือความสุขแต่มันเป็นความสุขที่ตั้งระเบิดเวลารอวันระเบิดเป็นที่เรียบร้อยแน่นอนว่ามันอันตรายนะผมแต่ข้อดีก็คือมันรวดเร็วทันใจนะผมคือมันมีความสุขมันมีความรู้สึกดีเดี๋ยวนั้นเลยมันมีความสำเร็จในชีวิตเดี๋ยวนั้นเลยคือแบบมันให้อะไรในสิ่งที่คุณต้องการเดี๋ยวนั้นเลยส่วนมาดูในอีกรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือรูปแบบที่2นั่นก็คือความสุขในระยะยาวความสุขในระยะยาวนะผมหลายคนก็คงน่าจะเดาออกนะผมก็คือความสุขชนิดนี้คือมันต้องใช้ระยะเวลาระดับหนึ่งนะผมเพื่อที่จะให้ความสุขเนี้ยมันคุ้มค่าแล้วก็มีผลตอบแทนที่ชัดเจนแล้วก็คุ้มค่ากับประสบการณ์นั้นที่เรานั้นได้ตัดสินใจทำลงไปมันเหมือนกับตอนที่คุณนั้นฝืนตัวเองตื่นเช้าแล้วก็มาวิ่งมาเดินแล้วคุณก็เห็นพระอาทิตย์ขึ้นโอ้โหสวยงามมากนี่ก็คือความสุขระยะยาวนับว่าเป็นความสุขที่อยู่ในรูปแบบที่2ก็แล้วกันนะผมอันนี้ก็คือความสุขรูปแบบหนึ่ง ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นการออกกำลังกายนะผมแน่นอนว่าตอนที่คุณนั้นพาตัวเองไปออกเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดคุณอาจจะรู้สึกแบบโอ้โหไม่อยากทำเลยแต่พอเมื่อคุณออกกำลังกายขยับเขยื้อนมีเหงื่อให้กับตัวเองสร้างระบบเผาผลาญให้กับตัวเองแน่นอนว่าคุณก็จะได้ความรู้สึกดีระดับหนึ่งแล้วก็ความมั่นใจเพิ่มขึ้นระดับหนึ่งและคุณก็จะรู้สึกว่าตัวคุณทำไมมันมีโดพามีนไหลหลั่งทั่วร่างกายขนาดนี้นะผมอันนี้ก็คือความสุขในรูปแบบที่2ผมเชื่อเลยว่าพวกเราทุกคนเนี่ยน่าจะเคยสัมผัสมาแล้วนะผมแน่นอนว่าความสุข2รูปแบบนี้มันต่างกันแต่ความสุขแบบไหนที่คุณนั้นอยากจะเอาเข้ามาในชีวิตเนี่ยอันนี้คือสำคัญมากคุณเลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะผมอย่างแรกก็คือข้อดีอันนี้คือพูดถึงข้อดีมันก่อนข้อดีก็คือมันได้เลยเดี๋ยวนั้นมันสามารถตอบสนองในสิ่งที่คุณต้องการได้เลยทันทีทันใจนะผมและส่วนข้อเสียมันเนี่ยก็คือโอ้โหเยอะมากๆนะผมมันก็คือมันจะติดเป็นนิสัยมันก็จะเหมือนมีระเบิดเวลาอยู่ในตัวเราก็คือมันจะทำให้เราเสพติดกับความสุขนั้นไปเป็นที่เรียบร้อยส่วนอีกรูปแบบหนึ่งนะผมก็คือเป็นความสุขระยะยาวข้อดีของมันเลยเนี่ยผมรู้เลยว่าหลายคนเนี่ยคงเคยที่จะสัมผัสมันมาแล้วอันนี้ก็คือแทบจะไม่ต้องอธิบายอะไรมากก็คือมันเป็นความสุขที่มันคุ้มค่าอยู่แล้วมันแทบไม่มีใครหรอกครับผมที่แบบพาตัวเองไปออกกำลังกายพาตัวเองไปเดินเล่นนะผมจูงหมาจูงแมวไปเดินเล่นแล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกแล้วก็รู้สึกแย่กับตัวเองแน่นอนว่าโอ้โหมันแทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วคุณมีสิทธิ์เลือกนะผมว่าคุณนั้นอยากจะให้ความสุขรูปแบบไหนอยู่ในชีวิตของคุณเพราะว่าชีวิตเราแน่นอนเราต้องการมีความสุขแต่บางทีเนี่ยความสุขมันก็ไม่ใช่ความสุขเสมอไปนะผมบางทีความสุขที่เรานั้นเสพติดบ่อยๆเนี่ยบางทีเราอาจจะเสพติดไปโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ชีวิตของพวกเราทุกคนเนี่ยมันโหยหาสิ่งนี้กันมาโดยตลอดและสิ่งนี้มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นและสิ่งนี้มันก็ไม่ได้มาในรูปแบบที่เรานั้นตอบสนองได้รวดเร็วขนาดนั้นบางทีมันมีความสุขอีกรูปแบบหนึ่งที่บางครั้งเนี่ยคุณต้องลงแรงลงเวลาแล้วก็ลงความโฟกัสไปกับมันและสุดท้ายสิ่งที่มันจะให้คุณก็คือความสุขที่มันอยู่ในระหว่างทางและพอเมื่อคุณได้เห็นความสุขในระหว่างทางแน่นอนว่าคุณก็จะไปพบกับความสุขที่แท้จริงในปลายทาง อันนี้ก็คือความสุขในรูปแบบที่2นั่นก็คือความสุขระยะยาวส่วนรูปแบบแรกเหมือนคุณเนี่ยเปรียบเสมือนกระต่ายตัวหนึ่งนะผมที่แบบมีโครงเหล็กยื่นออกมาแล้วก็มีโซ่อยู่ข้างหน้านะผมแล้วก็แครอทมันก็อยู่ข้างหน้าและเนี่ยมันก็คือความสุขที่เรานั้นคิดเปรียบเสมือนแครอทนะผมที่แบบกระต่ายตัวเนี้ยวิ่งไล่ตามแครอททั้งที่แครอทอันเนี้ยมันติดอยู่ที่ตัวของกระต่ายตัวนั้นก็คือวิ่งหาความสุขไปเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายเราก็จะไม่เจอความสุขเพราะเราคิดว่าเนี่ยความสุขที่เราเคยได้รับมาเนี่ยมันได้มาง่ายๆและเราก็เห็นความสุขมันอยู่แค่ตรงหน้าได้ง่ายๆและพอเมื่อเราตอบสนองกับมันไปเรื่อยๆพอมันติดเป็นนิสัยเราก็จะคิดว่าตัวเองเนี่ยขาดแคลนเราก็จะคิดว่าตัวเองเนี่ยต้องโหยหาสิ่งนี้อยู่ตลอดแต่บางทีเนี่ยความสุขมันอยู่ในระหว่างทางทุกๆอย่างที่เราทำอยู่แล้วครับมันอยู่ที่เราจะหาเจอหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพยายามหลอกตัวเองให้สร้างความสุขในรูปแบบใดก็ได้แน่นอนว่าถ้ามันเป็นความสุขในระยะยาวหรือมันเป็นความสุขที่คุณนั้นต้องการอันนี้ก็คือมันจะดีมากแต่ถ้ามันเป็นความสุขอีกรูปแบบหนึ่งที่มันจะพาเราเสียเวลาชีวิตเปล่าๆแล้วมันก็จะพาตัวตนของเราเนี่ยไปพบกับความขาดแคลนเปล่าๆ อันนี้ก็คือผมมีตัวอย่างหนึ่งนะผมที่บางทีเนี่ยความสุขแล้วก็ความพอใจแล้วก็ความรู้สึกดีๆที่เรานั้นมีให้กับตัวเองเนี่ยบางครั้งมันต้องแลกและมันต้องทรมานทุกทนขนาดไหน อันนี้ผมจะเปรียบเทียบจากตัวอย่างทหารรบพิเศษนะผมนั่นก็คือเป็น Green Beret นะผมของทหารอังกฤษแล้วก็อเมริกา ทุกคนก็จะรู้เลยว่าโอ้โหกว่าจะเป็น Green Beret หรือจะเป็น Special Force ได้เนี่ยมันต้องแบบโอ้โหฝึกทรหดมากๆ ก็คือแทบจะออกกำลังกายทั้งคืนทั้งวัน ฝึกทรหดอดทนมากๆ และสุดท้ายทำไมคนพวกนี้ถึงยอมที่จะอดทนทำไมคนพวกนี้ถึงยอมที่จะให้คนอื่นเนี่ยมาทรมานตัวเองนะผมแน่นอนว่าอันนี้คือข้อสงสัยนะผมของทหารรบพิเศษทั้งหลายทั่วประเทศทั่วโลก ทำไมพวกเขาถึงยอมที่จะเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในสถานการณ์และก็สภาพแบบนั้นมันคุ้มตรงไหนมันมีอะไรแฟร์กับชีวิตตรงไหนและพอเมื่อคนพวกนี้ฝึกเสร็จพวกเขาก็ต้องถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจและเมื่อพวกเขาเสียชีวิตลงเนี่ยมันคุ้มตรงไหนอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะผมที่ผมนั้นอยากให้ลองคิดภาพตามอันนี้ก็คือเป็นคนคนหนึ่งนะผมที่แบบอุทิศตัวให้กับอะไรก็ไม่รู้ที่เขานั้นเชื่อว่าเนี่ยตัวตนของเขาเนี่ยผูกกับความสุขที่เขานั้นต้องการเป็นที่เรียบร้อยและไอ้ความสุขที่พวกเขาเหล่านั้นต้องการเนี่ยมันแลกมากับการทรมานร่างกายตัวเองเปล่าๆมันแลกมากับการฝึกฝนอย่างหนักหน่วงตลอดเวลาเปล่าๆและมันแถมยังแลกมาด้วยการแขวนชีวิตตัวเองเนี่ยอยู่บนเส้นด้ายอยู่ตลอดนะผมอันนี้คือข้อสงสัยข้อที่1ว่าทำไมผู้คนเหล่านี้ถึงยอมเอาชีวิตของตัวเองเนี่ยไปเสี่ยงแล้วก็ไปทรหดแล้วก็ลำบากลำบนขนาดนี้ทั้งที่พวกเขาเหล่านั้นเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบคนปกติเขาก็ทำได้นะผมอันนี้ก็คือผมอยากให้คุณนั้นลองนึกภาพตามจริงๆแล้วก็ลองแบบแยกภาพความสุขคนคนหนึ่งที่เป็นทหารรบพิเศษออกมาว่าในจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตของคนคนนี้ทำไมเขาถึงต้องเอาตัวเองเนี่ยไปผูกกับข้อจำกัดเอาตัวเองเนี่ยไปผูกกับความทรมานทั้งหลายที่ผู้คนส่วนใหญ่ไม่อยากเจอแล้วก็ชีวิตที่ผู้คนส่วนใหญ่ไม่อยากจะใช้ส่วนตัวอย่างที่2ก็คือนักกีฬานะผมอันนี้ผมจะขอยกตัวอย่างนักฟุตบอลนะผมที่ผมเชื่อเลยว่ามันไม่มีใครที่จะไม่รู้จักนั่นคือคริสเตียโนโรนัลโดคริสเตียโนโรนัลโดนี่แน่นอนว่าตอนนี้เขาก็อายุเกือบจะ40แล้วแต่สิ่งที่เขาทำก็คือเขาจะมาสนามซ้อมเป็นคนแรกแล้วก็กลับออกจากสนามซ้อมเป็นคนสุดท้ายซึ่งแน่นอนว่าเขาทำอย่างนี้มาตั้งแต่ตอนที่เขานั้นอายุ 16-17 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่ประสบความสำเร็จเขายังไม่ได้เป็นนักเตะระดับโลกอะไรอย่างมันทุกวันนี้แต่ทุกวันนี้เขาเป็นนักเตะระดับโลกเขาอยู่ในจุดสูงที่สุดแล้วก็อยู่ในจุดที่นักฟุตบอลแทบทุกคนอยากจะใฝ่ฝันที่อยากจะไปเป็นอย่างเขาแต่ทำไมสิ่งที่เขานั้นทำกับตัวเองเนี่ยทำไมเขานั้นยังเอาตัวเองเนี่ยไปผูกมัดกับวินัยที่แบบต้องมาสนามซ้อมก่อนแล้วก็กลับสนามซ้อมเป็นคนสุดท้ายทำไมเขายังถึงทำอย่างนี้และทำไมเขานั้นยังถึงเอาตัวเองเนี่ยไปผูกมัดกับอะไรต่างๆที่แบบคนอื่นเขาไม่ทำที่แบบคนอื่นเขาไม่เต็มใจที่จะเหนื่อยกับสิ่งนี้ที่แบบคนอื่นเขาไม่เต็มใจที่จะเพิ่มเวลากับสิ่งนี้ทำไมคริสเตียโนโรนัลโดเขาถึงเอาตัวเองไปทำแบบนั้นผมก็อยากให้พวกคุณนั้นลองกระจายภาพความสุขที่แบบพวกคุณทุกคนเนี่ยคิดแทนคริสเตียโนโรนัลโดว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นคุณลองกระจายภาพที่คุณพอจะนึกออกที่แบบคริสเตียโนโรนัลโดเขาต้องการออกมานะผมแน่นอนว่าอันนี้ก็คือเป็นความพึงพอใจเป็นความสุขของคนระดับโลกของผู้คนต่างๆที่ผมอยากจะให้พวกคุณทุกคนเนี่ยถามกลับกับตัวเองนะครับว่า คุณอยากจะให้ตัวของคุณเองเนี่ยไปรับความสุขรูปแบบไหน รูปแบบที่คุณสามารถตอบสนองได้เลยตอนนี้ หรือว่าอีกรูปแบบหนึ่งที่มันต้องทำอะไรสักอย่างให้กับชีวิตของตัวเอง เพื่อที่จะได้สิ่งนั้นมา แล้วถ้าคุณตัดสินใจเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเนี่ย ผมอยากให้คุณนั้นลองกระจายภาพความสุขแล้วก็กระจายภาพความพึงพอใจทั้งหมดในชีวิตของคุณ สมมุติว่าคุณเลือกช้อยที่1สมมติคุณแบบโอ้โหชอบบอกตัวเองให้ไปปาร์ตี้สังสรรค์ชอบแบบบอกตัวเองให้ไปกินเหล้าเมาแฮงแล้วคุณก็ลองกระจายภาพความสุข กระจายภาพความพึงพอใจของคุณออกมา ชีวิตของคุณเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยลึกๆแล้วเนี่ยคุณต้องการที่จะเมา คุณต้องการที่จะปาร์ตี้สังสรรค์ คุณต้องการที่จะโดดเด่นในงานปาร์ตี้หรือเปล่า แน่นอนว่าถ้าคุณกระจายภาพความพึงพอใจ กระจายภาพความสุขออกมา คุณก็จะรู้นะครับว่ามันใช่จริงๆเหรอ มันคุ้มเหรอกับการที่คุณจะต้องเอาตัวของคุณเนี่ยไปสูญเสียสภาพร่างกายเพื่อที่จะได้สิ่งนี้มา กับอีกความสุขหนึ่งรูปแบบหนึ่งก็คือคุณก็เอาสภาพร่างกายของคุณเนี่ยไปสูญเสียกับสิ่งนี้เหมือนกัน แต่คุณไม่ได้เอาตัวเองเนี่ยไปหมกมุ่นอยู่กับเรื่องผู้หญิง แต่คุณไม่ได้เอาตัวเองเนี่ยไปหมกมุ่นอยู่กับเรื่องปาร์ตี้ แต่คุณไม่ได้เอาตัวเองเนี่ยไปหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเหล้ายาปาปิ้งอะไรทั้งหลาย แต่คุณเอาตัวเองเนี่ยไปหมกมุ่นกับอะไรสักอย่าง ที่คุณคิดว่าเนี่ยมันจะพาภาพแห่งความสำเร็จ มันจะพาภาพแห่งความสุข มันจะพาภาพแห่งความพึงพอใจในชีวิตเนี่ยมาสู่คุณ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นการทำงานให้หนัก ไม่ว่าจะเป็นการฝึกฝนตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการทำสมาธิ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ผู้คนส่วนใหญ่ไม่เต็มใจที่จะทำแต่คุณได้กระจายภาพความสุขออกมาแล้วว่าเนี่ยมันคือภาพโดยรวมที่คุณนั้นอยากจะมองว่าเนี่ยมันคือภาพแห่งชีวิตที่มันสวยงามมากๆ และเราอยากจะได้ภาพนี้มากๆ และทำยังไงถึงจะทำให้ภาพนี้มันชัดเจนที่สุด และมันจะต้องทำยังไงถึงจะหาจิ๊กซอว์ของภาพนี้ได้ครบสมบูรณ์ที่สุด แน่นอนว่าถ้าคุณฟังมาถึงตอนนี้นะผมคุณก็จะเริ่มเห็นภาพความสุขในชีวิตแบบชัดเจนมากกว่าความสุขแบบแรก เพราะว่าความสุขแบบแรกเนี่ยมันก็เป็นภาพจิ๊กซอว์ที่แบบคือคุณคิดว่าภาพนี้มันคือความสุข คุณก็เดินเข้าไปหาภาพนั้น ทั้งที่ภาพนี้มันเป็นภาพจิ๊กซอว์แล้วก็จิ๊กซอว์ในภาพเนี่ยมันก็หลุดออกทีละตัว ทีละตัว ทีละตัว แล้วคุณก็ได้แค่หลอกตัวเองว่าเนี่ยมันคือภาพที่สวย เนี่ยมันคือภาพที่งดงามที่สุด แล้วคุณก็หลอกกับตัวเองเรื่อยๆนะผมว่าภาพนี้คือภาพที่คุณต้องการ ว่าภาพนี้มันคือภาพที่สมบูรณ์แบบ ว่าภาพนี้มันคือภาพความสุขและก็ภาพความสวยงามของชีวิตของคุณ ซึ่งต่างจากอีกรูปแบบหนึ่งนะผมที่คุณนั้นพยายามเพ่งเล็งภาพนี้ให้มันชัดเจนที่สุด และเมื่อคุณเพ่งภาพนี้ให้มันชัดเจนที่สุดมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งรู้นะผมว่ามันมีจิ๊กซอว์ส่วนไหนที่มันยังขาดหายไป ที่มันจะมาเติมเต็มให้ภาพนี้มันสวยงาม ในแบบฉบับที่มันนั้นควรจะสวยงามอย่างนั้นจริงๆ คุณเลือกได้นะผมว่าคุณอยากจะหลอกตัวเองไปทั้งชีวิต หรือว่าคุณอยากจะให้ตัวของคุณเนี่ยไปลงแรงลงเวลาไปเสียอะไรต่างๆ ให้กับสิ่งที่คุณนั้นมองว่าเนี่ยมันคือภาพความสวยงาม ภาพความสุขที่คุณนั้นอยากได้ คุณมีสิทธิ์เลือกครับว่าคุณอยากจะให้ชีวิตของคุณ พบกับความจริงแบบไหน ว่าคุณอยากจะให้ชีวิตของคุณเนี่ยไปพบกับภาพความสุขที่มันสวยงามจริงๆ หรือว่าสวยงามเพียงเพราะว่าคุณแค่หลอกตัวเอง